สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ทำต้มจืดหัวไชเท้ากับผักกาดดองซี่โครงหมูอร่อยอร่อยนะคะ หิวมากเลย ลองชิมดูแล้วอร่อยอร่อย ทานกับข้าวเหนียวจ้า อร่อยอร่อยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ต้มจืดหัวไชเท้ากับผักกาดดองจ้า แล้วก็ซี่โครงหมูด้วย อร่อยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ เพื่อนๆกำลังเคี่ยวเลย Lecker lecker อร่อย ดูแล้วคงอร่อยน่าดูเลย ลองชิมดูก็อร่อยอยู่ กินจืดๆจ้า วันนี้ไม่ทานอะไรเผ็ดๆ ขอบคุณนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ